8
8
เข้ามารอถ่ากินถ่าอยากนำกันเด้อมื้อนี้ มาให้กินให้อิ่มหนำสำราญสา กินอิ่มแล้วก็มีหยังดีๆก็ให้มาแตะมาต้องให้มาบอกผู้ขาเบิ่ง จงขอนิมนต์ บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเทวดาฟ้าดินก็ดี จงขอโปรดให้รับรู้รับทราบเด้อว่าลูกเต้าเหล่าหลานพร้อมทั้งเสียเล่เพิ่นได้จัดได้แต่งหามาให้ มื้อนี้ก็รู้สึกว่า เฮ็ดใหญ่พอสมควร ลงทุนไปก็ยัง มหาศาล เพิ่นเฮ็ด มาส่ำนี้ก็ขอให้เพิ่นได้เข้ามาหลายๆกว่าเก่าเด้ออีพ่อ จงขอนิมนต์ สาธุสาธุ
สาธุนำเด้อค่ะ ปรารถนาเอาเด้อค่ะ FC ยกมือสาธุเอาเด้อค่ะทุกคน มาเอาโชคมาเอาลาภนำกัน สาธุสาธุค่ะ ปรารถนาเอาเด้อ ผู้ใดอยู่
เอาน้ำมา
อยู่ทางช่องนะคะ
เยเยเยเส
เอามาแล้ว มาแล้ว
ปู่มาแล้วครับ ปู่มาแล้วครับ
ท่านผู้ชมเนอะ ไห้ใส่กันเลยบัดนี้ โอ้ เสี่ยเล่เราก็ดีนะครับท่านผู้ชม
ใจนำมาจากยา ว่าจะกินได้ยาโลกมันมีบ่ เก็บไว้เด้อ
จะได้อันนี้ก็หาหมอที่เนาะ ได้ดีๆก็ว่าของดีของหยังก็ว่าไปจังซี่
การทำบุญบารมีของปู่ขาวได้นำซอยลูกเต้าเหล่าหลาน สิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีก็อย่าไปเฮ็ด สิ่งใดที่มันดีแล้วก็ให้เฮ็ดเอา สิ่งใดที่มันบ่ถืกบ่ควรก็อย่าไปแตะไปต้องเด้อลูกเด้อ ให้ไปดีมาดี ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้ได้เป็นใหญ่เป็นโตคน บ่ว่าแต่สิอยู่ในสากลโลกนี้ก็จงขออัญเชิญ ให้ได้มา กราบมาไหว้ปู่ขาวเด้ออีพ่อ ให้นำไปจูงจิตจูงใจบ่ว่าแต่สิอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดี ให้ยายได้ย่างก้าวเข้ามาฮอดมาถึงในสถานที่หมองนี้พระเจ้า พ่อ ครับเอาไปไว้ในหน้ารถเด้อลูกเด้อ ก็ขอให้ร่างของผู้ข้า ได้ฟื้นขึ้นมาเบิ่งใหญ่พอคือผู้ข้าเองก็ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ได้กินเด้เมียแห้งเมียหลายพอ เอายาบ่
ยาสูบนะครับ
ม้วนใหญ่
ม้วนใหญ่ๆ
ม้วนใหญ่ๆเลย
โอ้ยาสูบคือม้วนใหญ่แท้
ยาสูบนะครับท่านผู้ชม
เสียเล่ ไปใส่มาใส่ก็ขอให้มีแต่คนเคารพหน้าถือตา เฮ็ดหยังลงไปก็เจริญรุ่งเรืองลูก เฮ็ดให้พี่น้อง มาแต่ทางไกลอยู่ทุกแห่งหนตำบลใดก็ดีได้กินได้อยากถึงบ่หลายก็เล็กๆน้อยๆก็
น้ำ
มีลางกอกแตก จำให้ดี เด้อ เก็บเอาไว้เก็บใส่ถุงไว้เด้อลูกเด้อ
แปด แปด
พิมพ์เลยเด้อ8
หก
8 6
4 8 6 4
864
หนึ่ง
นะครับ บนนะครับ สาธุเด้อสี่
บนบน864ชี้ไปข้างบน864ชี้ไปข้างบนนะครับ
มันสี่ขึ้นข้างบน
น่าจะบอกสามตัวบน
ห้า
8 5 8 5 8 2
ตัวล่าง
โอ้ได้ก่อน
ก่อนใส่ท่านผู้ชมเอ้ย ล้านที่สามแตกอีกแค่ ตาดีครับผม ผู้ได้ก่อนให้ปานนี้ก็สิปังเด้อครับล้านที่สามแตกอีก
ค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีนะคะสำหรับการบวงสรวงครั้งใหญ่นะคะ